วันนี้เราพามาดูบรรยากาศการปูถนนด้วย Asphaltic Concrete ครับ รถบรรทุกเทรลเลอร์หลายพ่วง ทยอยขนวัสดุร้อนๆ มาส่งต่อกันไม่ขาดสาย เพื่อป้อนเข้าสู่ Dynapac S D สองพันห้าร้อย C S รถปูถนนตัวเก่งที่ผ่านงานมาแล้วหลายสนาม แต่ยังคงทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม จุดเด่นของเครื่องนี้คือ เตารีดหนักถึง สามจุดห้า ตัน ทำให้การปูออกมาแน่นสวย วัสดุไหลเสมอกัน และมั่นใจได้ในคุณภาพความแน่นของชั้นทาง เมื่อวัสดุถูกปูลงถนนแล้ว งานต่อมาก็คือการบดอัด Breakdown Roller Dynapac C C สองพันสองร้อย จะเดินตามหลังทันที เพื่อจัดเรียงเม็ดหินให้แน่นขึ้น ลดช่องว่าง และเพิ่มความแข็งแรงของผิวทางในระยะยาว สำหรับโครงการนี้เราปูถนนเป็น สอง ชั้นครับ ชั้นแรกคือ Binder Course หรือชั้นรองรับโครงสร้างหลัก และตอนนี้ที่เห็นในภาพกำลังปูชั้นที่ สอง คือ Wearing Course ซึ่งเป็นชั้นผิวทางด้านบนสุดที่จะสัมผัสกับการสัญจรโดยตรง นี่แหละครับ เบื้องหลังของถนนดี ๆ ที่ทุกคนได้ใช้ ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโชคช่วย แต่เกิดจากการวางแผน การทำงานของทีม และเครื่องจักรที่มีคุณภาพ หากลูกค้าท่านใดสนใจเครื่องจักรทำถนน ผม บอย ชัยพิบูลย์ คมกลาง ยินดีให้คำปรึกษาครับ ศูนย์หกสี่ เก้าสามศูนย์ ศูนย์ห้าสามเจ็ด บริษัท Dynapac โร้ด อีควิปเม้นท์ ประเทศไทย จำกัด